เฮล สวัสดีครับ เฮลเฮล เฮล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  เฮ้สวัสดีน้องปาร์ค หายเงียบเนาะปากเนาะ ครับพี่บุหลาน พี่วรรณาเฮลเฮลครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่บิตตี้นะครับ งานเมื่อแรกครับ งานแรกของฤดูกาลนี้ที่ จังหวัดยโสธร สบายดีครับ สวัสดีสุขุสุขคนอย่างเป็นทางการเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับพากันกินข้าวแลงแล้วบ่ กินข้าวแลงกันหรือยังครับ ฝนบ่ตกครับเฮลๆบ่ได้อ่านชื่อผู้ใดอย่าว่าเด้อนะครับ แอปพี่แอปเปิลพี่เปิ้ลนะครับสวัสดีครับ มันมาเฮงๆมาลัยล้นคอตลอดฤดูกาลโอ้ยสาธุครับผม <laughs> บ่ได้เอาดอกแม่บ่ทันหิว ครับ เฮล ก็สิชุดหมอลำตัว บ่ทันได้ถามในกลุ่มอยู่ เฮงๆได้หล่ะขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณมาลัยออนไลน์ที่กำลังจะตามมา หยอกเด้อพี่น้องเด้อ รำบ้านปู่กับย่าตั่วยโส บ่บอกอย่าหลอกถาม <laughs> ขอให้พระเอกวัดได้มาลัยเยอะๆขอบคุณครับ ตอนนี้ต่างคงต่างแต่งหน้านะครับพี่น้อง เดี๋ยวแต่งเสร็จพุ่นล่ะสิพา ย่าง เลาะ น้องแอนมายังน้องแอนกำลังมาครับชุดใหม่เสร็จ ทัน ผ้ามัดหัวเพิ่นบ่ได้ส่งมาครับเดี๋ยว น่าจะ คือสิได้ใส่เปิดวงพุ่นล่ะครับมื้อนี้คือสิบ่ได้ใส่ดอก ข้ามแม่น้ำชีก็บ้านพี่แล้วอ๋อครับผม ข้ามแม่น้ำชีมาเด้อครับเด้อข้ามมาหาแหน่
ไม่ใช่ว่าหลับหมูถอผักกะเพราหมู จึกจึกจึก
มาแล้ว นางม่านมาแล้วพี่น้อง ต้องให้จมซุมื้อซุเว็น เพิ่น สิมาเฮ็ดหน้าแอ๊บแบ๊วอิหยังว่าแม่นบักอึตกรถ อยู่อุดปูดอยู่เออ
ด่าตะข่อยแหม่
บ่ได้จั่งใดพี่น้อง
อิหยังกะด่าก็ข่อยกลางเต้นมองได้ก็บ่ถูกใจกะด่าข่อย
บ่ถูกตัวติดเมมอยู่พี้มื้อนี้ เจ้าของมาก่อนแทนที่สิเอาหม้องดีๆ
กุญแจรถอยู่นี่นะนอนเปล่า นอต อีหลา ด่าตะข่อยอิหยังก็ได้
บ่ด่า
มาอิหยังก็บ่ถูกใจ
นำเรื่องใหม่ครับพี่น้อง
ยังไม่ใช่ละนี่
นะ
เป็นบ้าบ่
นางน้อยผู้บักใหญ่
จ้านั่นหนอพวกไงบนเนี่ยก็มันคือเก่ามันคือเดิมนี่ละจ้าบ่จอยจักเจีย
ใจอยากเทียตัวกินข้าวเบิดมื้อละ8ติ๊บก็บ่อิ่มพี่น้อง ขอบคุณพี่เกรซครับ
ว่าก็เว้าโพดเว้าโพเนาะ
พระเอกเข็มหายดียังหายดีแล้วครับ
งั้นเราเป็นหยัง
แล้วบ่สำบายแล้วปวดหัว
เออเราสมมติเรา
มีคนเซฟนางน้อยพร้อม
ใครเหรอ ใครเหรอคะ
พี่ปิตตี้
ไหนคนไหน
นางน้อยมาแล้วพะนะ
มาแล้วจ้า
มาแล้วแล้วก็สิไปแล้วจักหน่อยนี่
แล้วก็ต้องสิกินยันเราคนละคน ยันในกิ่งมีนาไม่ที่คนอยู่
มันช่างเป็นคนรับใช้ที่รู้ใจจริงๆนะอีตอแหล
ใช่ใช่อีตาแหย่
<laughs>
ใช่
อ้วนคักน้อยพะนะอื้อ
ไอ้วัดยังดี
<laughs> นางน้อยน่ารักว่าซั่น
จ้า
ตั๋วว่าซั่นเอ้า
ไอ้ตัว
<laughs>
อีหลีไอ้วัดยังดีอีหลี
ว่าสิใส่ประเดิมชุดใหม่กันซะบ่บัดนี้ ผ้ามัดหัวสีนี้ใส่ได้บ่วะ มันเขียวนำกันอยู่เดะเนาะ
มื้อนี้ว่าสิไปตะกลางเทิงเวทีเวทีก็ทันแล้วคุณบาทเว้ย
เออ คือบ่กางทางเทิง
ว่าสิกลางทั้งเทิงให้เพิ่นแหม
นางน้อยน่ารักกับอ้ายพะนะ อู้ พี่น้อง
อู้พี่น้องเอ้ยบ่มีหยังให้เด้อบัดนี้ว่าเขาน่ารักนี่อยู่เบิดวงเขามีแต่ว่าเขาเป็นตะขี้เดียน
เอ้า <laughs> อีหลีหั้นล่ะ
มีคนมาหา เขาสิมานอนนำมาซั่น
เออ ผู้ใดล่ะ
เออจากทางไหนบู
ยุงคือหลายหลาย บ่ได้เอามาคือกันหาหัวหยองเบิดแล้ว
มีแต่อันนี้เอาบอลจะมาคบไปแคปแอปดีพุ่นน่ะป้าดเป่ากางเกงเออแมงยุงกัดหาคอย มาหาของกินนี่
เออบ่มี เอาขนมไปกินแหม ก็คือ แต่ว่าเฮ็ดก็คืออยู่นะ โอ
ว้าย้ นี่ดอกสร้างไอ้วัด
เออ ไปแหน่
เบื่อ
คือลมแท้น้อย
ยังเถ่าอยู่เถ่าปานนี้ยังกล้ามาเป็นพระเอกสาวหน่อยอยู่เฮ้ย
เอาแม่สิ เอาหนีทำแม่ หนีทำแม่ หนีทำแม่บ่แม่นสิสูนแล้วติ อี เอาพี่น้องคือหัวคักแท้ <laughs> แม่นสิสูนให้พี่น้องแล้วบ่บัดนี้ ลมแรงครับ ลมแรงอีหลี
เอากาแฟมากินก่อนนานี่
น้อยเว้าถูกพะนะ เอามาข้อยสูนแล้วบ่
แป้งนานี่
นางน้อยสั่ง <laughs> ตาซัง
รอแอมาสิ
ตาซังพี่น้องตาซัง
กาแฟเค็มเนี่ยสักบาท9 บาทเดี๋ยวมาแดงหรอปะนา
ขอให้ได้มาลัยเยอะๆขอบคุณครับ
เราดำหน่อยไม่ดำหรอก
ครับ ขออนุญาตแต่งหน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยววันย่างไปนะครับ ให้ว่าแต่งได้จักเครื่องก่อนนะครับ หายดีแล้วครับ พี่เคมหายดีแล้ว โอ๊ย ขออนุญาตพี่น้อง ขับรถมาเองครับ เพราะว่าของเต็มหลังรถเลย โอ้โอ้โอ้ ขอบคุณนะครับ เคยไปดูน้องวัด เล่นบนเวทีอะไรอะ เล่นบนเวทีแต่ไม่กล้าทัก อ๋อ ทักได้ครับบ่กัดนะครับ <laughs> ป๊าป๊านั่งไกลบ่จ๊ะบ่ไกลครับบ่ไกลบ่ไกล นั่งเลาะกันติดกันนี่ล่ะ นะครับ ขาโปบ่ล่ะพี่น้อง ดีใจกับน้องแอนนำนะครับพี่น้อง 5 วัน 1 ล้านวิวเรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดอัน 5 ตอนนี้ยังอยู่อัน 5 มาแรงใน YouTube นะครับ ดีใจนำน้องนำนะครับ แอนน่าจะใกล้จะถึงแล้วครับ 12 ตุลาเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปนำได้ครับ ยินดีครับผม มาแต่บ้านแล้วครับ ว่างบ่ายๆนะครับ วันที่ 23 อยู่วังโพนกระนวนไหม ไม่แน่ใจครับ ครับผม สวัสดีทั้ง 700 กว่าคนนะครับ แต่งเบาๆ พี่น้องแต่งเบาๆ แต่งใสๆ ใสหมองเบิง <laughs> 23 วังพลกระนวล คิวงานวัดบ่แน่ใจเพราะว่ามันคือบ่ขึ้น มันขึ้นเบิ่งบ่ได้นะครับ สวัสดีก็อดซิลล่านะครับ ไฟมันอั่นเหลืองๆเด้อพี่น้อง 1 ล้านวิวรับเงินประมาณ 600,000 บาท บ่น่าถึงครับผมไม่ถึงนะครับ ประมาณ 30,000 นี่ล่ะมั้งครับ ตะวันแม่ทักไปคือบ่ตอบแม่อยู่หนองเรือที่เคยสั่งสบู่ แม่ทักทางใดน้อครับน้อ ทางเฟซหรือทาง LINE ครับผม มันบ่ค่อยเด้งแหมครับ พี่บัวหลันทักมาก็บ่ค่อยเด้งคือกันโทรศัพท์ น้องว่าตัวจริงไม่อ้วนเลยว่าซั้น เว้าให้ดีใจบ่น้อพี่น้อง ออกกล้องมันอวบจักหน่อยนะครับ ตัวเราจะขยายประมาณครึ่งเท่าตัวนะครับ โอ้ๆๆๆๆ โอ้ๆๆๆๆล่มล่ม เมื่อคืนหล้าร้องเพลงเป่าแคนแก้วสาวม่วนหลาย โอ๊ย ขอบคุณหลายๆครับ โอนเงินค่าสบู่ให้แล้วเด้อ แม่นบ่ครับ น่าจะเข้าแล้วมั้งพี่อั่นบัวหลัน โอ้ๆๆๆๆๆๆลมลมพี่น้องลมลมลม โอ้ลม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  ขอบคุณอันนี้นำเด้อครับเด้อนะครับ บ่ตกครับพี่น้องลมแรงแรงเดี๋ยววัดขออนุญาต ขออนุญาตเก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ มันลมแรงโพด มามีไปหาได้ครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปหาพี่เข็มแล้วค่อยอำลาพาจากเนาะพี่น้องเนาะจะ เก็บของก่อนย้านลมมันลมน่ากลัว นี่นะครับขอบคุณของฝากด้วยนะครับ ขอบคุณของฝากทุกๆคนนะครับบ่ว่าสิเป็นเสื้อเป็นเครื่องสำอางที่ส่งมาให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลย ครับๆเดี๋ยวพาไปหาอ้ายเข็มครับเดี๋ยวพาไปหาอ้ายเข็ม แป๊บหนึ่งให้คิวแล้วนะครับ ได้สีอะไรมาบ้าง เบอร์2สี น้ำตาลเข้ม กลับไทยเมื่อไรจะซื้อน้ำหอมไปฝากโอ๊ยขอบคุณหลายๆครับ อยากได้พี่น้องอยากได้อีหลีน้ำหอม กินแมน กินแมนๆครับวัดมากินแบบสปอร์ต อะไรนะพี่พิตตี้วัดว่าเห็น อย่าตกต่อครับ คันตกมานี่ บ่มีหม้องอยู่ สงสัยบ่อยากได้อิหยังน้อครับบ่อยากได้อันใดน้อครับ วัดเหลียวบ่เห็นเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณแทนอ้ายเข็มนำนะครับ น้ำหอม อ๋อ ครับผม ขอบคุณครับ ส่องไฟแวบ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 ส่องไฟแวบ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  ว่าอยากได้สีปัดแก้มที่เป็นถาด palette หลายๆอันแหมพี่น้องซื้อไสได้ครับ เน้นสีนูดนูดไปหาสีแบบบ่เอาวิ้งๆนะครับเอาแบบด้านๆเขาเรียกสีด้านๆโทนแบบ สีพีชสีส้มอย่างเงี้ยส้มชมพูอิหยังประมาณนี้ครับ คือบ่ดัดผมจ้ะมันเป็นเกิก <chuckles> แต่สิหนีบอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปหาพี่เข็มนะครับเดี๋ยวว่าสิเก็บของวัดย้านมันฝนตก เฮล ป๊าดบ่ทันได้หยังอยู่พี่น้อง ถูกต้องใช้นี้รองพื้นก่อน แล้วมันจะเกลี่ยเครื่องสำอางเนียน
เจ้าคือมาหาตอนหน้าเหลือง
อยู่ไสก็
สวัสดีคร
น่ารักคือัเก่าล่ะ
บ
เกี่ยวกันบ่นี่
กำลังลงหางคิ้วอยู่
ปิดคลิปพี่น้องอยากเห็นเดี๋ยวว่าสิออกไป ธุระทันสิไปเข้าห้องน้ำ
เอาซั้น
เพิ่นอยากเห็นก็เลย
ครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีความรักความแพง สวัสดีความคิดฮอด เห็นเข็มก็อยากเห็นวัด เห็นวัดก็อยากเห็นเข็ม ขอบคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับ ไสล่ะ ไปไสล่ะคอมเมนต์
ไปใส่คอมเมนต์ ใช้ลิปยี่ห้ออะไรใช้ได้เบิด <chuckles>
เอ้า ไปไสล่ะ
ลิป MAC บ่เขาเอิ้นลิป MAC ก็ได้ครับ
แมงอันนี้กัดแหม
<coughs> กันหยัง
อืม
คือกันนี่เด้เบิ่งแหน่
เออเป็นปื้น
เนี่ย
เป็นปื้น
อันที่จั่งซี้ญ้อนจั่งซี้เด้นี่ๆๆๆแม่นเบิดข้อยแฮ่งแพ้
เป็นปื้น เป็นปื้นขึ้นแหม
ตัวเขียวๆแหม แมงน้อยๆเขียวๆกัดเจ็บๆเออแพ้คือกัน
เออ มัน อันมีปีกนั่นแหม
มักลิปยี่ห้อหยังของ MAC ก็ได้ครับ ไลฟ์อีกแหน่เด้อมาบัดนี้มาบ่ทันได้ครับ
เดี๋ยวจั่งไลฟ์ <chuckles>
เดี๋ยวให้อ้ายเข็มแต่งตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ อยากอายเขียนคิ้ว
เดี๋ยวจักหน่อยมา ช่องอ้ายเข็มเด้อนะครับเดี๋ยวว่าสิไปเข้าห้องน้ำก่อน
ครับ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งไลฟ์ครับ ครับ อยู่ดีมีแรงครับพี่น้องนะครับ
อำลาพาจาก
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รักที่แพงเขมวัดเด้อนะครับ เดี๋ยวจั่งพ้อกันครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้หม่ามี้ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ครับผม
ครับ ลำเรื่องลำเรื่องใหม่ครับ
ลำเรื่องใหม่ครับ
ลำเรื่องใหม่มื้อนี้
เจอกันไปแล้วนะคร
ครับ สวัสัดีครับบาย
บสวัสดีครับผม